จะร้องเพลงให้ฟังนะคะ วันนี้เอาธุรกิจมาฝากแล้วนะคะ ร้องไม่ค่อยได้เลยนะคะ ฟังไปเถอะเนาะนะ ยามลมโชยมาพาใจหน่วงหนักคิดถึงรักรักก่อนนั้นเคยลันจวนก่อนเราอยู่เคียงกันแล้วสุขใจฟันชิดโชยชวน ห่างไกลสุดลำควรหนาวลมกาบหวนรักไกลกัน คำรำพันฉันยังคงจำรักรักรักว่าใครฝากรักไว้จำนั้นแต่คุณกลับลืมคำไม่จดไม่จำซ้ำใจคัน คอยจนคืนวันเวียนเปลี่ยน ผ่านแห่ ร้องต่อนะคะ วอนลมจ้าพัดพาคู่รักของข้าคืนจนทนฝืนนอนสะอื้นหนาวสวงใน ลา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 อยู่แห่งไหน อยู่แห่งไหนหรือลืมคู่ใจคนเก่าก่อนลมยังคว ลมยังทางควร พาใจป่วนปั่น หนาวหนาวหนาวข้าวก่อนฉัน นั้นนอนเคียง อกที่ป้องกันลมเคยสุขเคยสม สม แสนอาวรณ์ใจร้อนร้อนนอนกอดหมอนเพียงเดียว สวัสดีค่ะนะคะเราจะมาทำธุรกิจนะคะเราแจกสินค้าฟรีนะคะเรียนฟรี แล้วก็สมัครฟรีนะคะ Droprich เราเป็นแอปพลิเคชันนะคะ Droprich คืออะไรมีสินค้าความงามและสุขภาพนะคะนี่แหละค่ะเรามาทำเลยนะคะถ้าเราทำนะคะ เป็น CEO นะคะเราก็ไปหาคนที่เป็น CEO มาเราได้600 บาทนะคะเงินเด้งเข้ามาหาเราเลยนะคะแล้ว10คนนะคะ คุณได้เท่าไหร่ 6,000 20 คนได้ 12,000 และไอ้ที่20 คนเขาไปหาคนละหนึ่ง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 เป็น100 คนเราได้20เราก็ได้อีก 20,000 เห็นไหมคะ20 คนเขาต้องหาไปเรื่อยๆค่ะรายได้ได้ง่ายๆมานะคะมีเงินเลี้ยงครอบ สวัสดีค่ะนะคะ เรา มาทำธุรกิจนะคะเราค้นหาคนตกงาน คนไม่มีงานทำงานประจำไม่พอเลี้ยงครอบครัวนะคะเราค้นหาเราจะช่วยให้คุณมีรายได้เลี้ยงครอบครัวนะคะเพียงโหลดแอปพลิเคชันของ Droprich แค่นั้นคุณก็มีรายได้แล้วนะคะ ค่ะแล้วก็ นะคะ ถ้าเราเป็น CEO ใช่ไหมคะเราปิด CEO มาแล้วเรา ก็ไปหาคนมาปิด CEO เหมือนเรานะคะก็ได้600 บาท แล้ว G1 ที่ปิด เขาไปหาอีกเราได้อีก200แล้วถ้าคุณหาได้วันละ20คนวันละ10คนคุณได้ 6,000 20 คนก็ 12,000 แล้วที่20 คนก็ไปแตก สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ จะมาชวนทำ Droprich นะคะ ทำง่ายๆสมัครฟรีเรียนฟรีและมีเงิน ได้ เพียงโหลดแอปมาแค่นั้นเองเราก็จะได้ลิงก์นะคะถ้าเราเป็น CEO นะคะ CEO นะคะ เราหาคนมาเป็น CEO เหมือนเรา เราได้เท่าไหร่ได้600แล้วคนที่ได้600คือ G1 ของเราไปหามาอีกเรายังได้อีก200นะคะหาไปเรื่อยๆอ้าวได้20คนก็4ก็ 12,000แล้วถ้าอีก20คนล่ะคะไปทำมาเป็น100คนได้หลาย 20,000 โอ้ระยะเวลานะคะ1 เดือนเท่านั้นคุณได้เงินแสนนะคะ ต้องทำลงมือทำ